ประเทศไทยเข้าสู่ยุคนิวมีเดียหรือสื่อใหม่ การกระทำอื่นใดของนักการเมืองพรรคการเมืองหรือใครๆก็ตามที่มีการเคลื่อนไหวถูกนำเสนอผ่านสื่อทำให้ได้เห็นชั้นความคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นเงื่อนไขที่จะเข้าสู่กระบวนการรัฐประหารอย่างชอบธรรมหรือไม่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ของนักวิเคราะห์ของสื่อต่างๆเรื่องของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เรื่องของการที่จะดัน การโหวตนายกรัฐมนตรีไปอีกสิบเดือนนะฮะเพื่อให้สบหมดอายุเพื่อให้สวชุดต่อไปที่เข้ามาจะไม่มีสิทธิ์ในการโหวตนายกรัฐมนตรี
เกษตรศาสตร์นะคะที่ได้มีการเอาธงชาติลงอยากจะถามว่าการที่คุณจะประท้วงหรือคุณต้องการที่จะแสดงความคิดเห็นใดก็แล้วแต่ทำไมคุณต้องเอาสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นชาติไทยลงมาและสถานที่ที่ทำนั้นเป็นมหาวิทยาลัยนะคะของรัฐบาลและคุณรู้ได้อย่างไงคะว่าคนทุกคนในสถานที่นั้นเขายินดีและคุณประท้วงเอาธงชาติลงนะคะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คุณไม่ให้เกียรติสามสิ่งนี้แล้วเหรอคะสิ่งที่มหาลัยทำเนี่ยอธิการบดีอยู่ที่ไหนคะนะคะอาจารย์ทั้งหมดอยู่ที่ไหนคะปล่อยให้เขานำธงชาติลงนั่นหมายถึงเอาชาติศาสนาเอาพระมหากษัตริย์ลงแล้วก็เอาสีดำขึ้นไปที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ครูอยากให้อธิการบดีอ่ะมารับผิดชอบในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะเพราะว่ามหาลัยนี้นะคะคุณต้องทราบอย่างหนึ่งนะคะว่าสมเด็จเจ้าฟ้านะคะจุฬาภรณ์จะทรงมาพระราชทานปริญญาบัตรทุกปีนะคะท่านทรงเสด็จมาที่นี่ทุกปีนะคะและก็มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงว่าจากคณะสัตวแพทย์ท่านมาให้ความช่วยเหลือมาสิ่งที่พวกคุณทำน่ะคุณนึกถึงพระองค์ท่านหรือเปล่านะคะอย่างน้อยๆคุณต้องให้เกียรติพระองค์ท่านในความที่พระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณนะคะสมัยก่อนเนี่ยนะคะมหาลัยเกษตรเป็นมหาลัยที่ใหญ่และสิ่งแวดล้อมทุกอย่างเนี่ยมันน่าอยู่หมดแต่บางทีมันมีคนแค่บางกลุ่มกูยังเห็นหยกอยู่ในนั้นเลยมันก็เป็นกลุ่มทะลุอะไรทั้งหลายแหละทะลุบ้านทะลุเมืองทะลุแก๊สทะลุวังนะคะเราปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดบนแผ่นดินไทยได้อย่างไรไม่ว่าคนทำก็ตามมันเห็นแก่ตัวมากเกินไปคุณจะพอใจอะไรคุณไม่พอใจอะไรคุณไปทำที่บ้านของคุณคุณรู้ไหมคะว่า
โหวตนายก
ผมผมภาวนานะให้จบครั้งที่สามผมยอมรับที่ คุณออฟคุณเอสผมเหนื่อยที่สุดในชีวิตนะ คุณเชื่อไหม วันวันที่สิบสองก่อนวันที่สิบสามผมรับโทรศัพท์โฟนอินจากสื่อทั้งหนังสือพิมพ์วิทยุอะไรต่างๆสิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงเย็น ไม่ได้พักเลยผมก็ไม่รู้ นะผมก็อยากจะเป็นโหรการเมืองอยากจะแบบตั้งสำนักเพราะถ้าผมรู้จริงมันคงไม่ควรมีครั้งที่สามอ่ะ หรือ ถูกไหมครับผมคุยกับเพื่อนนักวิชาการหลายคนก็ทุกคนก็ไม่คิดว่ามันจะมาฉากจุดจุดนี้ นะฮะอำลารัฐศาสตร์อำลานิติศาสตร์คงต้องมาการนัดประชุมตำรากันแล้วแหละ ว่าเออนะไอการเมืองรัฐศาสตร์กระแสหลักนิติศาสตร์กระแสหลักเนี่ยคืนนะ บูรพคณาจารย์ไปแล้วก็มาแต่งกันใหม่โดยเอาสวเป็นโมเดลนี่แหละ ตามทิศทางที่ต้องการผมคิดว่ามันหลายคนต้องเห็นแล้วใช่ไหมฮะฤทธิ์เดชรัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ย นะครับ มันมันแสดงอิทธิฤทธิ์ยังไงผมถามคุณสองคนแล้วผมจะถามท่านผู้ชมเลยว่าอันนี้อันนี้นอกเรื่องนะ คนที่ออกแบบรัฐธรรมนูญฉบับเนี่ยเมื่อเขา
ต้องขออนุญาต ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็อยากจะบอกในส่วนที่ ไม่ได้อยู่ในส่วนที่ท่านสวทั้งหลายพูดมา แผ่นดินไทย ตั้งขึ้นด้วยพระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรม และทรงรักษาธรรมจึงทำให้ชาติปลอดภัย ดังนั้นไม่ว่าวิกฤตครั้งใดต้องผ่านได้ รัชกาลที่เก้าทรงรับสั่งแล้วว่าเราให้น้ำดีไล่น้ำเสียขณะเดียวกันก็ขอให้พวกเรารักษาธรรมค่ะ อย่าโกรธอย่าเกลียดผู้ที่มีความเห็นต่างหรือคิดทำลายอาจจะเป็นความหลงชั่วคราว หรือจะหลงถาวรก็ตามแต่แต่ว่าความรักในแผ่นดินนี้จะพาเรารอดก็ขอให้พวกเราทุกคนปฏิบัติธรรมรักษาธรรมและให้อภัยคนทั้งหลายก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
ก้าวไกลคือสิ่งแปลกปลอมของนักเลือกตั้ง
อืม
กลายเป็นได้รับความนิยมได้รับเลือกมาเป็นอันดับ ถามพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยากจับมือกับพรรคก้าวไกลไม่มีวันจะอยากที่อยากเนี่ยเพราะสังคมกระแสประชาธิปไตยบังคับให้จับ ในรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ย ต่างก็เห็น ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย
เป็นอุปสรรคต่อผลประโยชน์อย่างแท้
เป็นอุปสรรค เพราะว่าถ้าก้าวไกลรู้
เออ
ประเทศไทยรู้โลกรู้และก็จะชิบหายกันหมดซีกว่าฝั่งที่เรียกตัวเองว่าประชาธิปไตยเขาก็รู้ว่าคนควบคุมตักตวงผลประโยชน์ก้าวไกลเขานั่งอยู่ในครม.ด้วยและก็มีแรงการตรวจสอบจากทั้งสภาและสังคมโซเชียลมีเดียหรือประชาชนทุกอย่างนี่เป็นความยากกันหมดซึ่งมันจะผิดจากรัฐบาลอื่นๆใครก็ไม่อยากจะร่วมกับพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นฝั่งประชาธิปไตยก็ตาม
อืม
นี่คือคุณคืออุปสรรคทุกอย่าง
และอันนี้คือเนื้อแท้นะ
เนื้อแท้นี่ปรุงแต่ง
เนื้อแท้ไอ้ส่วนที่ไปอ้างหนึ่งหนึ่งสองอ้างเนี่ยอันนี้อันนี้รองรอง
ไอ้ไอ้นั่นเป็นเหตุผลรอง
เออเนื้อแท้คือตรงนี้
เหตุผลหลักคือปล้นไม่สะดวก ไอ้พวกนี้มันมันนั่งเฝ้าอยู่เนี่ย
นักวิเคราะห์ต่างก็วิเคราะห์ในทิศทางเดียวกันนะก็เป็นสองประเด็นนะฮะบอกว่าลุงป้อม ลุงตู่ต้องวางมือทางการเมืองจบแล้วสามป สามปเสร็จภารกิจไปเรียบร้อยแล้ว นะครับจากนี้ไปก็จะมีรัฐบาลใหม่ขึ้นมา ก็ปิดฉากสามปเลยเหรอนะฮะสื่อมวลชนก็มีการวิเคราะห์ลักษณะเช่นนั้น นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็มีนักการเมือง นะฮะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าให้รอ นะครับรอ รอจนกว่าสวชุดนี้จะครบวาระพอครบวาระคือประมาณสิบเดือนพอครบวาระเรียบร้อยสวชุดนี้จะไม่มีสิทธิ์ในการโหวตนายกรัฐมนตรีได้อีก นะครับจะทำให้พรรคที่มีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรนั้นจะชนะ นะครับแล้วก็จะได้เป็นรัฐบาลอย่างแน่นอนและขอให้มีการยืดเยื้อดึงออกไปอีกสิบเดือนนะครับเพื่อที่จะให้ฝ่ายตัวเองได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง เอากันชัดๆในเชิงงานสังเคราะห์เลยสามปอหมดภารกิจแล้วยังยังลุงตู่ยังอยู่ลุงป้อมก็ยังอยู่ นะครับพลเอกอนุพงศ์ก็ยังอยู่ ถึงแม้จะเปลี่ยนรัฐบาลไปแล้วก็ยังอยู่ นะครับสื่อมวลชนเขาก็วิเคราะห์ตามสถานการณ์เพราะพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรนะครับได้เก็บของออกจากห้องทำงานจากทำเนียบรัฐบาล เหลือเฉพาะของที่ไม่สำคัญเท่านั้นนะครับยังคงมีภารกิจให้สามปอทำอยู่ฮะคงต้องเดินหน้าต่อไปยังคงมีภารกิจที่สำคัญอีกหลายประเด็น เที่ยงทำต่อราตรียังยาว ใจเย็น นะครับไหนๆก็มาแล้วบางคนว่าทำไมช้าจังใจเย็นการเมืองใจเย็น เย็นเหมือนน้ำลวกไก่ร้อนปุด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 แต่ต้องใจเย็นนิ่งค่อยๆเดินไปเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ ส่วนเรื่องของนักการเมืองนะบอกว่า รออีกสิบเดือนสวหมดอำนาจชุดใหม่เข้ามาจะไม่มีอำนาจโหวตจริงไหม ก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะครับแต่ถ้าไปถึงจุดๆนั้นผมว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองสถานการณ์คงสุกงอมล่ะ สุกงอมเรื่องอะไรนะที่ผ่านมาก็หนึ่งทุจริตคอร์รัปชัน สองเรื่องการล้มล้างการปกครองนะฮะข้อใดข้อหนึ่ง ก็เป็นมูลเหตุในการรัฐประหารได้ประกอบกับ ในระหว่างนี้ทหารก็ซ้อมรบ บ่อยๆฝึกกำลังบ่อยมากช่วงนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นะฮะ ทหารรบพิเศษ หน่วยรักษาพระองค์ทัพบกทัพเรือทัพอากาศก็มีการซ้อมรบกันบ่อยมาก นะครับและซ้อมรบกับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาล่าสุดก็ไปดูการซ้อมรบระหว่างสหรัฐอเมริกากับออสเตรเลีย นะครับโดยทหารไทยก็ไปร่วมด้วยก่อนหน้านั้นทหารไทยก็มาร่วมรบกับทหารสหรัฐอเมริกาในประเทศไทย สถานการณ์กำลังเป็นแบบนี้กำลังคุกรุ่นกำลังเดินไปอย่างต่อเนื่องการเมืองกำลังสนุกการเมืองกำลังสนุกสนานและไม่ใช่ธรรมดา นะครับนั่นหมายความว่าถ้า บอกว่าจะรอสวหมดอายุเสียก่อนแล้วค่อยไปโหวตผมว่าการเมืองตอนนั้นมันคงสุกงอมเรียบร้อยโอกาสจะเกิดการรัฐประหารนะครับมีการจับกุมพรรคการเมือง มีการจับกุมพรรคการเมืองนักการเมืองมีโอกาสที่จะใช้กำลังในการยิงเป้านักการเมืองที่คิดล้มล้างการปกครอง ตามมาตราหนึ่งสามกบฏในราชอาณาจักรซึ่งมีโทษสูงสุดจำคุกตลอดชีวิตและประหารชีวิตสูงมากโชคดีฮะช่วงนี้ ประเทศไทยเข้าสู่ยุคนิวมีเดียหรือสื่อใหม่การกระทำอื่นใดของนักการเมืองพรรคการเมืองหรือใครๆก็ตามที่มีการเคลื่อนไหวถูกนำเสนอผ่านสื่อทำให้ได้เห็นชั้นความคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นเงื่อนไขที่จะเข้าสู่กระบวนการรัฐประหารอย่างชอบธรรมหรือไม่ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน